นี่คือปฐมบทของการปล้นเงินสดที่มีจำนวนมากที่สุดในศตวรรษที่ 21 น้ำหนักของเงิน 3.5 ตัน คิดเป็นเงินสกุลเรียลของบราซิล เท่ากับ 160 ล้านเรียล คิดเป็นเงินไทยเท่ากับ 2,800 ล้านบาท นั่นคืออัตราแลกเปลี่ยนเงินเมื่อปี 2005 เช้าวันหนึ่งในเดือนสิงหาคมปี 2005 ชาวบราซิลต้องพบกับข่าวการปล้นเงินสดจำนวนมาก ถูกปล้นออกมาจากธนาคารกลาง ไม่มีร่องรอยการงัดประตู ไม่มีสัญญาณเตือนภัย ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์เหลือให้เห็น แค่อุโมงค์ที่ขุดไว้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่ใต้ธนาคาร นี่คือการปล้นธนาคารที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ภาพยนตร์ และการปล้นธนาคารที่ซับซ้อนที่สุดในศตวรรษที่ 21 ไม่มีอาวุธ ไม่มีปืน แต่เป็นแผนการปล้นที่ใช้เงินลงทุนสูง และมีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีหลายเดือน คดีนี้เกิดขึ้นที่เมืองฟอร์ตาเลซา รัฐเซียราของประเทศบราซิล เป็นเมืองชายฝั่งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง และแผนการปล้นก็ถูกวางแผนขึ้นมา 3 เดือนก่อนถึงวันจริง แนวคิดนี้มาจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอันโตนิโอ จูซิลวา ซันโตส หรือที่รู้จักในชื่ออัลลิมาว ตอนแรกเขาคุยกับเพื่อนเล่น ๆ ว่า เขาอยากจะปล้นแบงค์ที่ไหนสักแห่ง แล้วเพื่อนก็ถามเขาว่าทำไมไม่ปล้นธนาคารกลางไปเลยล่ะ อัลลิมาวปุยแย้งเพื่อนกลับไปทันทีว่า นายจะบ้าหรือเปล่า จะปล้นธนาคารกลางได้ยังไง ถึงแม้เขาจะพูดไปแบบนั้น แต่นั่นก็ทำให้เขาคิดขึ้นมาว่า มันพอจะมีความเป็นไปได้บ้างไหม อัลลิมาวสืบจากคนรู้จักจนวันหนึ่ง เขาได้พบกับดูซิมากอซิโต อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารกลาง อดีตพนักงานคนนี้แหละ ที่ทำให้เขาเห็นความเป็นไปได้ของการโจรกรรม ดูซิมากอซิโตอธิบายถึงห้องนิรภัยของธนาคารว่า ห้องมันกว้างมากๆ ที่นี่เก็บเงินสดเป็นหลัก จะมีธนบัตรเก็บอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน แบบแรกคือธนบัตรใหม่เอี่ยม ที่จะส่งต่อให้สถาบันการเงินต่างๆ และแบบที่ 2 คือธนบัตรเก่าที่ธนาคารได้รับกลับมา ธนบัตรเก่าก็คือแบงค์ใช้แล้วจากธนาคารต่างๆ และจุดหมายปลายทางของแบงค์เก่าจะมี 2 ทางด้วยกัน ถ้าหากเอามาตรวจสอบแล้วยังพอใช้งานได้ ก็จะส่งกลับเข้าไปในระบบของธนาคาร แต่ถ้าธนบัตรชำรุดเสียหายก็จะถูกส่งไปทำลาย และที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ ธนาคารกลางเก็บธนบัตรเก่าทั้งหมดไว้ในห้องนิรภัย ประเด็นสำคัญก็คือ แบงก์เก่าเหล่านั้นจะติดตามไม่ได้เลย เพราะเมื่อธนาคารกลางรับเงินเข้ามา จะไม่ได้บันทึก Serial Number ไว้ เพราะอย่างที่บอกว่าปลายทางบางส่วนอาจถูกส่งไปทำลาย อัลลิมาวมองเห็นความเป็นไปได้ตรงนี้ เขาเล็งเป้าหมายไปที่สาขาในเมืองฟอร์ตาเลซาซึ่งเป็นสาขาภูมิภาคของธนาคารกลางบราซิล ดูแลรับผิดชอบการแจกจ่ายสกุลเงิน ทั้งธนบัตรและเหรียญส่งต่อให้สถาบันการเงินต่างๆ ธนาคารต่างๆ ที่อยู่ในภูมิภาคนั้น และดูแลงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน โดยจะมีสาขาภูมิภาคในลักษณะนี้มีทั้งหมด 8 แห่งในบราซิล สาขาฟอร์ตาเลซาก็เป็นหนึ่งในนั้น ฉะนั้นที่นี่เก็บเงินสดไว้เยอะมากๆ และเพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลภายในที่ได้มาจากอดีตพนักงานถูกต้องจริง อัลลิมาวต้องการคนที่ยังทำงานอยู่ในปัจจุบัน ดูซิมากอซิโต อดีตพนักงาน ติดต่อไปชวนเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของธนาคารกลาง สาขาฟอร์ตาเลซาในขณะนั้น และเกลี่ยกล่อมเขาให้เข้ามาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคน เอดิสัน โดสซานโตสทำงานอยู่ที่นั่น เขามีสิทธิ์เข้าถึงห้องนิรภัย ในฐานะคนช่วยขนย้ายเงินเข้าออก เขาเองก็แปลกใจ เพราะมันควรจะมีแค่พนักงานอาวุโสเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ แต่เขาบอกว่าพนักงานในสาขาหลายคนก็ช่วยกันขนเงิน เอดิสันก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาทำทุกอย่างเมื่อถูกเรียกใช้งาน เอดิสันตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่ม เขาก็เล่าอีกว่าห้องนิรภัยมีความกว้างประมาณ 500 ตารางเมตร ประมาณ 2-3 สนามเทนนิส ไม่มีการควบคุมภายในมากนัก กล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องนิรภัยจะไม่ตั้งบันทึกเทปไว้ แต่จะถ่ายแบบเรียลไทม์บนจอมอนิเตอร์เท่านั้น ในห้องมีจุดบอดหลายจุดและไม่สามารถซูมได้ ข้อมูลทั้งหมดจากเอดิสันทำให้อัลลิมาวเริ่มมั่นใจขึ้น ว่าการปล้นครั้งนี้มีความเป็นไปได้ เขาถามก่อนว่าสามารถถ่ายรูปในห้องนิรภัยได้ไหม เอดิสันก็ตอบว่าทำได้ เขาเดินถือโทรศัพท์มือถือเข้าไปได้อย่างอิสระ วันต่อมาเอดิสันเข้าไปถ่ายภาพในห้องนิรภัย โดยใช้มือถือของเขาเอง จึงมีภาพประตูห้องนิรภัยที่ทำจากเหล็กหนา และน่าจะหนักหลายตัน พร้อมระบบการล็อกเวลา และระบบรักษาความปลอดภัยแบบไบโอเมตริก ดังนั้นทุกคนในทีมจึงตัดสินใจว่า วิธีที่ดีที่สุดในเข้าไปก็คือการขุดอุโมงค์ เขาจะไม่ฝ่าเข้าไปทางประตูหน้าอย่างแน่นอน เมื่ออาลิมาวได้แผนผังและข้อมูลของห้องนิรภัยมาแล้ว เขาก็รู้เลยว่าเขาต้องหาผู้เชี่ยวชาญ ห้องนิรภัยตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของอาคาร และส่วนที่ยากที่สุดก็คือการเจาะทะลุพื้นห้องนิรภัย ที่ทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก และมีความหนา 1.1 เมตร อาลิมาวรู้ว่าถ้าเขาต้องการให้แผนสำเร็จจริง เขาต้องใช้คนมากกว่านี้ เขาต้องหาสมาชิกเพิ่ม และต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ อาลิมาวติดต่อไปหาคนที่รู้จักก่อน และได้ตัวมอยเซตเข้ามา มอยเซตถูกชวนมาเพราะว่าเขามีประสบการณ์ขุดอุโมงค์ ย้อนไปในปี 2001 มีการหลบหนีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เรือนจำคาลานิรู เรือนจำใหญ่ของบราซิล นักโทษจำนวน 103 คน แหกคุกหนีออกมาได้ผ่านทางอุโมงค์ที่ขุดจากด้านนอก ทะลุเข้าไปในเรือนจำ มอยเซตและเพื่อนของเขาอีกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขุดอุโมงค์นั้น ด้วยประสบการณ์ตรงนี้จึงชวนมอยเซตกับเพื่อนเข้ามา และมอยเซตยังช่วยไปหาทีมงานที่ไว้ใจได้มาอีก 12 คน นอกจากนั้นยังมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปดาว เขาเคยขุดอุโมงค์หลบหนีจากเรือนจำในปี 1996 หลบหนีมาได้สำเร็จพร้อมกับนักโทษอีก 51 คน เปดาวมีความชำนาญ เขาจะรับหน้าที่เป็นวิศวกรหลักของทีม แต่ว่ามีแค่จำนวนคนก็ยังไม่พอ นี่เป็นแผนการใหญ่มากที่ต้องใช้เงินทุน ดังนั้นอาลิมาวจึงติดต่อเพื่อนของเขาที่เซาเปาโล ซึ่งรู้จักกับพ่อค้ายาคนหนึ่ง เขาชื่อว่ารูอิสเฟอร์นันโด ลิเบโร หรือที่เรียกกันในฉายาฟอร์นันดินโย เขาเป็นผู้ค้ายาเสพติดจากโซนใต้ในเซาเปาโล และเขาตกลงจะเป็นผู้ให้เงินทุนในการปล้นครั้งนี้ อาลิมาวเรียกประชุมทีมเพื่อแบ่งหน้าที่ และเนื่องจากสเกลงานมันใหญ่มาก พ่อค้ายาเฟอร์นันดินโยจึงจัดหาคนมาเพิ่มอีก 10 คน เขายังจ่ายเงินให้กับเพื่อนร่วมทีมบางคนที่เดินทางมาจากต่างเมือง จ่ายค่าที่พักให้ทุกคนในทีมงาน จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ขั้นตอนต่อไปก็คือการไปดูสถานที่จริงที่ธนาคารบังโกเซ็นทรัลสาขาเมืองฟอร์ตาเลซาเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของอุโมงค์ เปดาว วิศวกรหลักของทีมเดินทางไปดูด้วยตัวเอง เขาสำรวจดูรอบด้าน ดูตามหัวถนน และบอกอาลิมาว่าเขาต้องการบ้าน ถ้าหากหาได้ใกล้ธนาคารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะงานขุดอุโมงค์จะน้อยลง ในเดือนมีนาคมปี 2005 แก๊งโจรกรรมจึงเช่าอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ใจกลางเมือง พวกเขาเช่าบ้านเลขที่ 1071 ซึ่งห่างจากธนาคารไม่เกิน 100 เมตร โดยมีถนนคั่นระหว่างกลาง และยังมีบ้านอีกสองหลังก่อนถึงบ้านเช่าของพวกเขา ดังนั้นบ้านที่แก๊งโจรเช่าก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมาก เปาโล เซอร์จิโอ สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่ม ใช้บัตรประชาชนปลอมไปจดทะเบียนบริษัท เพื่อจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นฉากบังหน้า แก๊งโจรกรรมทั้งหมดปลอมตัวเป็นนักจัดสวน เขาติดป้ายหน้าร้านขายดินและขายหญ้าเทียม พวกเขายังมีชื่อร้านและยังมีป้ายโลโก้อีกด้วย และยังทำเสื้อยืดกับหมวกเพื่อเป็นยูนิฟอร์ม ดังนั้นจึงไม่มีเพื่อนบ้านแปลกใจเลย ถ้าหากจะมีรถบรรทุกถุงดิน ถุงทรายออกจากบ้านทุกวัน คนนอกก็จะเข้าใจได้ว่านี่เป็นเรื่องปกติของธุรกิจของพวกเขา แต่ว่าจริงๆ แล้ว ภายในบ้านหลังนั้น พวกเขากำลังขุดอุโมงค์ที่มีความยาวเกือบ 80 เมตร โดยเริ่มขุดที่ด้านหลังสุดของอาคาร กลุ่มโจรกรรมมีทั้งหมด 36 คน โดยแบ่งงานกันเป็นหลายทีม มีทีมเฝ้าระวังด้านนอก ทีมวิศวกร ทีมขุดเจาะ ทีมช่างไฟฟ้า และทีมจัดซื้อวัสดุ บางคนก็สลับมาทำหน้าที่ซื้ออาหารหรือเป็นพ่อครัว ทำให้เพื่อนบ้านไว้ใจก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเช่นกัน พวกเขามักจะออกมาทักทายเพื่อนบ้านในตอนกลางวัน ออกไปทานอาหาร ออกไปดื่มอยู่ในละแวกนั้น ทำตัวเหมือนปกติ พวกเขาจะพักผ่อนในเวลากลางวัน แล้วเริ่มงานในเวลากลางคืน จึงไม่ต้องกังวลเรื่องส่งเสียงดัง หรือทำให้เพื่อนบ้านสงสัย มันจะมีเสียงดังแค่ตอนแรกเท่านั้น เขาจะเจาะลงไปในแนวดิ่ง หลังจากนั้นเมื่อเจาะทำทางเดินเข้าไปในแนวนอน ก็จะไม่มีเสียงดังหลอดออกมาอีกแล้ว ภายใต้ความลึกต่ำกว่าพื้นถนน 3 เมตรลงไป เสียงขุดเจาะจะไม่รั่วไหลออกมา สำหรับอุโมงค์ทางเดินในแนวนอนของพวกเขา มันไม่ได้สูงมากถึงขนาดยืนได้เต็มตัวและเดินเข้าไป ไม่สูงขนาดนั้น แต่ต้องก้มตัวลงหรือหมอบคลานเข้าไป แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขา แต่เมื่อเข้าไปได้เกินครึ่ง พวกเขาก็เจอปัญหา มันคือท่อระบายน้ำที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ที่พวกเขาได้มา แต่ก่อนที่จะรู้รายละเอียดแน่ชัดว่าเป็นท่ออะไร สมาชิกคนหนึ่งก็ทำท่อแตกไปแล้ว และอุโมงค์ของพวกเขาก็น้ำท่วม พวกเขาต้องรีบแก้ไขสถานการณ์อุดท่ออันนั้น แล้วก็เปลี่ยนแผนบางส่วน คราวนี้พวกเขาต้องเปลี่ยนระดับการขุด ด้วยขุดสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย เพื่อหลีกเลี่ยงท่อระบายน้ำด้านล่าง ด้วยเหตุนี้อุโมงค์จึงอยู่ใกล้พื้นผิวมากขึ้น และมันจะได้รับแรงสั่นสะเทือนมากขึ้น หากมีรถบรรทุกวิ่งผ่านถนน โดยเฉพาะรถขนดินของพวกเขาเอง และเนื่องจากฟอร์ตาเรซาเป็นเมืองชายฝั่ง ดินในเมืองจะเป็นดินทราย เป็นดินอ่อน ซึ่งข้อดีก็คือมันขุดได้ง่าย แต่ว่ามันเสี่ยงต่อการพังทลายได้ง่ายเช่นกัน ถ้าหากมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับผ่าน อุโมงค์อาจจะถล่มได้ทันที เพื่อให้มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยสำหรับคนงาน เขาจึงต้องวางคานค้ำยันไปตลอดทั้งเส้นทาง
ทางมีการใช้ท่อเหล็กยัดไส้ปูนซีเมนต์รวมกันกว่า 900 ท่อ และใช้ฉากไม้บางส่วนไปค้ำยันไปตลอดเส้นทางกว่า 80 เมตร ค้ำยันทั้งด้านข้างและบนเพดานอุโมงค์ ยังมีระบบระบายอากาศพัดลม ระบบทำความเย็น และมีระบบไฟฟ้า ระยะห่างจากหลอดไฟดวงหนึ่งไปจนถึงอีกดวงหนึ่งจะห่างกันประมาณ 6 เมตร เมื่อเปิดสวิตช์ไฟตลอดเส้นทางทั้งมงก็จะสว่างขึ้น มันดูเหมือนกับเมืองขนาดย่อมๆแห่งหนึ่ง ทุกอย่างมีการวางแผนและคำนวณมาแล้วอย่างดี แม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันของพวกเขาก็ต้องเป๊ะมาก ทีมขุดเจาะจะเริ่มงานในเวลา2 ทุ่มและเลิกงานเวลาตี 4ด้วยความที่พวกเขาติดตั้งเครื่องปรับอากาศในบ้านข้างบน แล้วต่อท่อเพื่อส่งอากาศลงไปทำให้ในอุโมงค์ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่คนงานก็ยังจำเป็นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ในบ้านมีตู้เย็นหลายตู้ แล้วมีเครื่องดื่มหลายแบบที่พวกเขาซื้อเอาไว้ อย่างเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มเกลือแร่ และน้ำผลไม้ ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่มีก็คือเบียร์ พวกเขาบอกว่าไม่เคยซื้อเบียร์เข้ามาเลย หนึ่งในสมาชิกคนหนึ่งเล่าในภายหลังว่า พวกเขาอยู่ที่นั่นก็ทำงาน ดังนั้นจึงต้องทำงานเท่านั้น ทุกคนต้องสามัคคีกัน แล้วจะไม่มีใครล้มเลิก ถ้าหากงานยังไม่สำเร็จ ทุกๆวัน กลุ่มโจรกรรมจะใส่ยูนิฟอร์ม ใส่เสื้อยืดของบริษัท สวมถุงมือป้องกัน ถือพลั่ว แล้วปีนบันไดลิงลงอุโมงค์ คนที่อยู่ลึกสุดจะส่งเศษดินออกมาโดยใส่ถังพลาสติกที่ผูกไว้แล้วด้วยเชือกสองเส้น พวกเขาทำระบบชักรอกได้ตลอดทางเพื่อผ่อนแรงในการขนส่ง และยังปูพื้นด้วยผ้าใบกันน้ำทำให้ดึงถังใส่ดินได้ง่ายขึ้น จากนั้นทีมที่รออยู่บนบ้านก็จะนำดินมาบรรจุใส่ถุง รอส่งขึ้นรถไปทิ้งด้านนอกในลำดับต่อไป ใช้เวลาไม่ถึง 3 เดือน อุโมงค์ก็เสร็จ พวกเขาเริ่มขุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนมาถึงต้นเดือนสิงหาคมในปี 2005 วันนั้นเป็นวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมปี 2005 ซึ่งพนักงานธนาคารทั้งหมดกลับบ้านไปแล้ว และแก๊งโจรกรรมก็ขุดไปจนถึงใต้ห้องนิรภัยพอดี มีการคำนวณระยะทางไว้แล้ว ดังนั้นพวกเขารู้ว่ามาถึงแล้ว แน่นอนถ้าหากไม่ผิดไปด้านบน เหนือหัวของพวกเขาจะมีคอนกรีตเสริมเหล็กหนา 1.1 เมตร และพวกเขาต้องเจาะขึ้นไปให้ผ่านความหนาของชั้นพื้นธนาคารทำให้งานส่วนที่ 2 ยากไม่แพ้ส่วนแรก พวกเขาต้องระวังการเจาะ การทุบแรงๆ ที่จะไปกระตุ้นเซ็นเซอร์ และระบบเตือนภัยของธนาคาร ดังนั้นพวกเขาเลือกใช้เลื่อยวงเดือนไฟฟ้า พร้อมกับใบมีดตัดเพชร และใช้สว่านไฟฟ้าสำหรับบางส่วน อุปกรณ์ของพวกเขานำเข้ามาจากอิสราเอล เนื่องจากคอนกรีตมีความหนาเป็นพิเศษ ซึ่งอุปกรณ์ทั่วไปที่หาได้ในบราซิลจะเจาะไม่ผ่าน แต่ก็ยังต้องใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงในการทำงาน เพราะว่าชั้นคอนกรีตหนามาก และอุปกรณ์ที่พวกเขามีอยู่ก็ชิ้นเล็ก กลุ่มโจรกรรมเริ่มเจาะขึ้นไปในเวลา 4 ทุ่ม และเจาะทะลุผ่านในที่สุดตอน 6 โมงเช้า เป็นเวลารวมกว่า 8 ชั่วโมง ไม่มีสัญญาณเตือนภัย ไม่มีพนักงาน วันนั้นเป็นเช้าวันเสาร์ที่ธนาคารปิดทำการ คนที่ขึ้นไปบนห้องนิรภัยมีแค่ 4 คน คืออัลลิมาวและสมาชิกอีก 3 คน พวกเขาวางแผนกันมาแล้วว่าจะเลือกหยิบเฉพาะธนบัตรที่มีค่าน้อย ที่สำคัญจะต้องเป็นแบงก์เก่าเท่านั้น เพราะว่ามันติดตามยากกว่า และสาขาภูมิภาคแห่งนี้ก็รับผิดชอบเรื่องการตรวจสอบธนบัตรเก่าที่ได้รับมาจากเครือข่ายธนาคารต่างๆ ว่าควรจะส่งไปทำลาย หรือนำกลับเข้าสู่ระบบ ด้วยเหตุนี้หมายเลข Serial Number บนธนบัตรจึงไม่ได้เรียงไปตามลำดับเหมือนกับธนบัตรใหม่ และไม่มีการบันทึกหมายเลขธนบัตรไว้ เพราะว่ามันมาจากหลายที่มา รายงานพวกนี้แหละที่เป็นเป้าหมายเดียวของกลุ่มนี้ และมันง่ายมากที่จะแยกให้ออกไปทันที ระหว่างกองแบงค์ใหม่กับกองแบงค์เก่า เมื่อขึ้นไปข้างบนได้ เพราะเขาเจอแบงค์ใหม่เป็นอย่างแรก มันอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีตราประทับอย่างเป็นทางการ แล้วไม่มีใครแตะต้องเงินส่วนนั้น แต่พวกเขาเลือกเอาไปเฉพาะธนบัตรใบละ 50 ที่ใช้แล้ว แล้วมันก็มีอยู่มากมายในห้องนั้น การเอาเงินออกมาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเลือกแต่ธนบัตรมูลค่าน้อย มันก็ต้องเอาออกมาเยอะ ถังน้ำที่เคยใช้ขนดินก่อนหน้านี้ ก็ต้องเปลี่ยนมาใส่เงิน แล้วใช้รอกดึงออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ระบบชักรอกทำให้พวกเขาทำงานได้ไวขึ้น พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เงินไปเท่าไหร่ แต่มารู้ทีหลังว่าเงินที่พวกเขาขนกลับมานั้น มีน้ำหนักรวมกันประมาณ 3.5 ตัน กลุ่มโจรกรรมใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการลากเงินผ่านอุโมงค์ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนมาถึงเที่ยงวัน การตัดสินใจหยุดเกิดขึ้นเมื่อทุกคนในกลุ่มเห็นตรงกันว่าพร้อมจะหยุด แล้วพวกเขาก็กลับไปที่ร้านขายดิน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเรียบร้อยและตรึงเครียด หลังจากแบ่งเงินกันแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง การขุดอุโมงค์ปล้นจบลงด้วยดี มันสมบูรณ์มาก และจากนี้ไปจะเป็นการหลบหนีแบบตัวใครตัวมัน แล้วไม่ได้มีแค่ตำรวจกำลังไล่ล่าพวกเขา การโจรกรรมถูกเปิดเผยหลังจากพนักงานธนาคารมาทำงานในเช้าวันจันทร์ การค้นพบนี้ทำให้ทางประเทศบราซิลตกตะลึง ส่วนตำรวจก็ตกใจกับวิศวกรรม และการวางแผนมาอย่าง
ยาวนาน และในขณะนั้นยังเป็นการปล้นเงินสดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บราซิล แก๊งโจรกรรมอาจไม่รู้ว่าพวกเขาได้เงินไปเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีเวลานับ แต่ธนาคารรู้ว่าเงินของพวกเขาหายไปเท่าไหร่ และนั่นคือจำนวน 160 ล้านเรียลบราซิล ประมาณ 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะนั้น หรือเงินไทยประมาณ 2,800 ล้านบาท อัตราแลกเปลี่ยนในปี 2005 มีเพียงธนบัตรเก่า ธนบัตรชำรุดเท่านั้นที่ถูกเอาไป ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามภายในห้องนิรภัย ตำรวจยังพบสิ่งของที่โจรทิ้งไว้ มีเครื่องตัดสลักเกลียว ไฟฉาย เลื่อยไฟฟ้า และเครื่องมือจิปาถะอื่นๆ ธนาคารกลางบราซิลได้เริ่มการสอบสวนภายในของตนเองว่าทำไมเครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวในห้องนิรภัยจึงไม่ทำงาน ธนาคารสงสัยว่าพวกโจรอาจจะได้ความช่วยเหลือจากคนใน และต่อจากนี้คือรายงานที่ตำรวจบราซิลได้วิเคราะห์ไว้ ตำรวจคาดว่าการโจรกรรมใช้เวลาดำเนินการประมาณ 7 ชั่วโมง นับตั้งแต่ที่พวกเขาขึ้นมาบนห้องนิรภัยได้มา จนถึงเที่ยงวันของวันที่ 6 สิงหาคม และจากนั้นพนักงานก็มาพบในเวลา 8 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมทำให้คนร้ายมีเวลาหลบหนีถึง 44 ชั่วโมง โจรกลุ่มนี้นำธนบัตรจำนวนมหาศาลออกไปที่ประตูหน้าร้านขายดิน ซึ่งเปิดเป็นบริษัทบังหน้าอยู่ในย่านธุรกิจของเมือง โดยที่ไม่มีใครสงสัย จากนั้นคนร้ายก็นำเงินแบ่งกัน แล้วเดินทางแยกย้ายไปตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ ตำรวจเชื่อว่าจำนวนคนร้ายมีอยู่ระหว่าง 10 ถึง 20 คน พวกเขาเริ่มขุดอุโมงค์จากในบ้าน ขุดลงไปลึก 4 เมตร เป็นทางลงที่พาดบันไดลิงลงไป
จากนั้นก็ขุดอุโมงค์ทะลุผ่านใต้ถนนเพื่อไปถึงพื้นนิรภัย อุโมงค์มีความยาวประมาณ 80 เมตร ตลอดทางด้านในมีผ้าใบและคานค้ำยัน เพื่อป้องกันการถล่ม งานนี้ยังมีไฟฟ้าตลอดเส้นทาง พร้อมทั้งระบบระบายอากาศ เงินถูกขนส่งผ่านอุโมงค์ด้วยถังน้ำที่ดึงด้วยระบบชักรอก ทั้งหมดนี้ทำให้ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความรู้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและธรณีวิทยา และตำรวจก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มโจรเจาะทะลุพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กหนา 1.1 เมตร ไม่มีใครในละแวกนั้นได้ยินเสียงระเบิด แต่เรื่องการใช้วัตถุระเบิดก็ยังไม่ได้ถูกตัดออกจากการสืบสวน ถ้าหากไม่ได้ใช้ระเบิด ก็คาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เครื่องจักรชนิดเดียวกับที่ใช้ตัดเซรามิก แก๊งนี้ไม่ใช่มือสมัครเล่นแน่นอน พวกเขายังใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อนรวมถึง GPS เพราะพวกเขาต้องแน่ใจว่ากำลังขุดไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นทีมงานก็น่าจะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ วิศวกรรม และการขุดเจาะ ทีมสืบสวนประมาณการว่าน่าจะมีดินที่พวกเขาขุดออกไปประมาณ 30 ตัน ซึ่งสามารถใส่รถบรรทุกได้ถึง 6 คันเต็มๆ และไม่มีใครในละแวกนั้นที่สงสัยพวกเขาเลย เพราะการเปิดธุรกิจบังหน้าที่สมบูรณ์แบบ ละแวกนั้นมีร้านค้ามากมาย มีผู้คนผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา แต่ทุกคนมองว่าเขาเปิดร้านขายดินหรือขายหญ้าเทียม การจะเห็นรถบรรทุกวิ่งขนของบ่อยๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในบาร์ละแวกนั้น กล่าวถึงเปาโลเซอร์จิโอว่า เขาเป็นคนที่เป็นมิตรมาก เจ้าของร้านคนนี้จะทักทายคนอื่นก่อนเสมอ เขายังไปผูกมิตรกับพ่อครัวร้านฝั่งตรงข้ามในวันเสาร์ เขาจะเข้ามาดื่มเบียร์แต่ไม่เคยเห็นเขาเมาเลยสักครั้ง หลายคนแถวนี้ก็รู้จักเขา เขาไปบอกทุกคนว่ามาเปิดสาขาใหม่ที่ฟอร์ตาลิซา การสอบปากคำเพื่อนบ้านไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ และยังน่าผิดหวังสำหรับตำรวจ ที่บ้านทั้งหลังของกลุ่มโจรถูกเทปูนขาวมากมาย เพราะเขาตั้งใจกำจัดร่องรอยหลักฐานต่างๆ ในบ้าน มีเสื้อผ้าบางส่วนที่คนร้ายทิ้งไว้ แต่ก็เลอะปูนขาวเช่นกัน และยังมีใบมีดที่ใช้แล้วจากเลื่อยตัดโลหะที่พวกเขาทิ้งไว้ ที่น่าประหลาดใจก็คือตำรวจเจอครีมทาแก้ปวดเมื่อยที่ยังเหลืออยู่จำนวนมาก ส่วนในตู้เย็นยังมีน้ำดื่ม โซดา เนื้อสัตว์ ชีส และผัก และพาสต้าหลายแพ็คถูกทิ้งไว้ มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำงานเสร็จไวกว่ากำหนด ตำรวจประเมินมูลค่าของงานทั้งหมดไว้ที่ 500,000 เรลบราซิล แต่อันที่จริงพวกเขาลงทุนไปไม่ถึง 400,000 เรลบราซิล ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ7ล้าน2แสนบาท สรุปก็คือลงทุนไม่ถึง 400,000 แต่ปล้นเงินไปได้ 160 ล้าน มันเป็นตัวเลขที่คุ้มค่ากับที่ลงแรงไป แต่ว่าพวกเขาจะได้อยู่ใช้เงินกันหรือไม่ จะได้รู้ในไม่ช้า การปล้นที่สมบูรณ์แบบก็เริ่มพังทลายภายในไม่กี่วันถัดไป ผู้ต้องสงสัยก็เริ่มทยอยเสียชีวิต บางคนถูกลักพาตัว ถูกจับไปทรมาน และถูกฆาตกรรม ในแบบที่ตำรวจก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ การสืบสวนของตำรวจ
จากส่วนกลางเริ่มต้นทันทีหลังพบการจารกรรมในวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม เบาะแสแรกเกิดจากการระบุตัวชายคนหนึ่งได้จากลายนิ้วมือที่พบในบ้านหลังนั้น เมื่อได้รายชื่อมาเพียงคนเดียว ตำรวจจึงเพ่งเล็งไว้ที่เขาเต็มที่ วันต่อมาวันที่ 9 สิงหาคม เขาก็ทำพลาดด้วยการไปซื้อรถยนต์จำนวน 10 คันด้วยเงินสด เขาเป็นสมาชิกคนแรกที่ถูกจับ และก็ยอมให้เบาะแสเกี่ยวกับสมาชิกคนอื่นๆ ต่อมาในช่วงปลายเดือนกันยายนปี 2005 ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้อีก 7 คน พร้อมกับรถตู้ที่มีเงินสดจำนวนมาก แต่ว่าตำรวจไม่ใช่กลุ่มเดียวที่กำลังไล่ล่าพวกเขา บราซิลเป็นประเทศที่อันตรายที่แม้แต่โจรก็อาจจะถูกโจรปล้นอีกที สมาชิกในกลุ่มปล้นธนาคารจำนวนหนึ่ง โดนแก๊งคู่แข่งตามล่าลักพาตัว คนในครอบครัวเพื่อเรียกค่าไถ่ เอดิสันรปภของธนาคารที่เป็นคนให้ข้อมูลภายใน น้องชายของเขาก็ถูกลักพาตัวไป โดยที่แก๊งโจรเรียกค่าไถ่เขาเป็นเงิน 500,000 เรลบราซิล เขายอมจ่าย และจากนั้นไม่นาน ตัวของเขาเองก็ถูกลักพาตัวไปเช่นกัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น แต่ในวันหนึ่ง เอดิสันถูกพบว่าเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ข่าวการปล้นมูลค่า 160 ล้านเรล มันแพร่ออกสื่อไปทั่วประเทศ และแก๊งโจรต่างๆ ก็อาจจะคิดว่าพวกเขาเจอแหล่งขุมทรัพย์แล้ว ดังนั้นสมาชิกทุกคนในกลุ่มจึงกลายเป็นเป้าหมายของการลักพาตัว เฟอร์ลาดินโยพ่อค้ายาที่เป็นเจ้าของเงินทุน ถูกลักพาตัวเป็นคนถัดไป เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันที่ 7 ตุลาคมในปี 2005 ขณะที่เขาอยู่ไนท์คลับแห่งหนึ่ง มีผู้ชาย 4 คนมันล้อมตัวเขา อ้างว่าเป็นตำรวจและจับเขาขึ้นรถไป เพื่อนเขาพยายามไล่ตามไปแล้ว เพราะคิดว่าไม่ใช่ตำรวจแน่ๆ แต่ว่าตามไปไม่ทัน วันรุ่งขึ้นมีการติดต่อกลับมาเรียกค่าไถ่จากนั้นเวลา 01:26 นาทีวันที่ 9 ตุลาคม ทางครอบครัวของเขาก็นำเงิน 2 ล้านกว่าไปให้คนร้ายที่ปั๊มน้ำมันทำทุกอย่างตามที่โจรขอ มีผู้ชาย 3 คนเดินมารับเงิน แล้วก็เดินจากไปโดยที่ไม่มีคำอธิบายอะไรเลย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการจ่ายเงินในเช้าวันนั้น วันที่ 9 ตุลาคม มีคนพบศพของเฟอร์ลาดินโยพ่อค้ายา เขาเสียชีวิตจากการถูกยิง และมีร่องรอยการถูกทรมานมาก่อน ข้อมือของเขายังไขว้อยู่ด้านหลัง มีรอยเชือกหรืออาจจะเป็นกุญแจมือ ทางครอบครัวคาดการณ์ว่าเหตุที่คนร้ายสังหารเขา น่าจะเป็นเพราะว่าเขาไปจำหน้าหนึ่งในพวกลักพาตัวได้ และคนคนนั้นก็อาจจะเป็นตำรวจ การไล่ล่ายังไม่ได้หยุดลง1 เดือนหลังการเสียชีวิตของพ่อค้ายา ก็ถึงคราวของเปดาว คนที่ทำหน้าที่เป็นวิศวกรหลักของทีม บ้านของเขาถูกบุกรุกโดยชาย 6 คน อ้างว่าเป็นตำรวจ เปดาวยอมจ่ายเงิน 2 ล้านแลกกับการไม่ถูกจับ แต่ไม่กี่วันต่อมา ผู้ชายอีก 4 คนก็มาหาเขา และพาเขาไปที่สถานีตำรวจ เปดาวอ้างว่าตำรวจเรียกเงินเขาอีก 450,000แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ยอมจ่าย สุดท้ายก็จบด้วยการที่เปดาวยอมจ่ายเงินที่ 50,000 และเขาก็ได้กลับบ้านมา1 สัปดาห์ต่อมามีกลุ่มคนมาเคาะประตูบ้านเขาอีกครั้ง เขาเหนื่อยจากการถูกกรรโชกทรัพย์ข่มขู่ไปว่าเขาจะแฉตำรวจที่เขาไม่รู้ ก็คือคราวนี้เป็นของจริง เป็นตำรวจที่ไม่ได้มาเพื่อปล้นเขา แต่ว่าเป็นตำรวจจากส่วนกลาง หลังจากที่เปดาวถูกจับไปในปี 2006 สมาชิกกลุ่มโจรกรรมหลายคนก็เริ่มถูกจับ ดูซิมาอดีตพนักงานธนาคารที่เป็นคนให้ข้อมูล เป็นคนแรกก็ถูกเช่นกัน และมี2คนในปีนั้นที่รายงานต่อศาลว่าพวกเขาตกเป็นเหยื่อของการลักพาตัวถึง 3 ครั้ง และยอมจ่ายเงินไปแล้วเกือบ 3 ล้านให้รอดชีวิตกลับมา ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2008 ถึงคราวของอัลลามาว เขาถูกจับว่าผู้วางแผนการปล้นครั้งนี้ ยอมรับข้อหาจรกรรม แต่ปฏิเสธการเป็นหัวหน้าแก๊ง เขาเล่าเหตุการณ์ว่ามีเพียง 4 คนเท่านั้น รวมถึงตัวเขาจะได้เข้าไปในห้องนิรภัย สมาชิกแต่ละคนได้รับเงินเท่าๆกันจำนวน 10 ถุง ไม่มีใครนับว่าเท่าไหร่ แต่คาดการณ์ว่าแต่ละถุงน่าจะมีประมาณ 500,000 รวม 10 ถุงก็น่าจะได้ไปคนละประมาณ 5 ล้าน มอยเซตหัวหน้าทีมขุดเจาะถูกจับในเดือนกรกฎาคมปี 2009 อัลลาเมาและมอยเซตต่างก็บอกเหมือนกันว่าพวกเขายอมจ่ายเงินให้กับแก๊งอื่นในเหตุลักพาตัวแล้ว จนถึงปี 2015 คดีนี้มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องถึง 133 คน ในคดีอาญา 28 คดีที่แตกต่างกันไป ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ 43 คน และมี 27 คนที่ติดคุก ในขณะที่บางคนเสียชีวิต ในแบบที่ตำรวจยังหาเหตุผลไม่ได้ โดยรวมแล้วคาดว่าน่าจะมี 3 แก๊งที่เกี่ยวข้องในอาชญากรรมทั้งหมดนี้ ทั้งการโจรกรรม การลักพาตัว การขู่กรรโชก และการฆาตกรรม เงินประมาณ 160 ล้านเรลที่หายไป แต่ตำรวจสามารถกู้กลับคืนมาได้แค่ 20 ล้านเรลเท่านั้น เหตุผลว่าจากการถูกกรรโชกซ้ำ ยิ่งมีการเปลี่ยนผ่านหลายมือจนยากที่จะตามแหล่งเงิน ผู้ต้องสงสัยบางคนในทีมโจรกรรมก็ยังรอดตัวอยู่ ส่วนเงิน
เงินส่วนใหญ่ก็ยังหาไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเงินที่เหลือหายไปไหน ตำรวจประมาณ 20-30%ของเงินที่หายไป น่าจะตกอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุจริต และอยู่ในมือของอาชญากรแก๊งอื่น ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มโจรกรรม การปล้นครั้งนี้เป็นมากกว่าการปล้น มันเป็นความเหนือชั้นของการวางแผน พวกเขายอมเสี่ยงชีวิตด้วยเงินมหาศาล แต่สุดท้ายคนส่วนใหญ่ในจำนวนนั้นกลับได้ไม่อยู่เพื่อใช้เงิน หากคุณผู้ชมถูกใจในเนื้อหานี้ รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกันอีกในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ